Q&A ครูหล่อไหมครับ ทำไมครูคิดทำ YouTube และแนวไหนครับ ครูอยู่โรงเรียนกี่ปีแล้วครับ ครูมีแฟนหรือยัง อยากรู้ แม็กเสื้อฟ้ามีแฟนหรือเปล่า อยากให้ครูย้ายโรงเรียนมาอยู่โรงเรียน บ้านเทิดไทยประถม อาหารที่แพงที่สุดที่ครูเคยกินคืออะไรครับ ชื่นชมโรงเรียนนี้มากๆนะครับ มีกิจกรรมสร้างสรรค์สร้างความสามัคคีตลอด ไม่เคยเห็นโรงเรียนประมาณนี้นะครูครับ ครูจะทำ Q&A EP ที่ 3 หรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งก็จะมาทำ Q&A EP ที่ 2 ฮะ EP ที่ 2 นี้นะฮะคุณหนึ่งก็ลงรูปไว้นะครับตั้งแต่ เมื่อวานเองนะครับ เมื่อวันก่อนวันนี้ถ้าลงนี่คือเป็นวันนี้นะครับ ก็ลงไว้ได้ 1 วันนะครับ ก็ว่าจะถาม ลงรูปไปนะครับก็ บอกว่า Q&A อยากถามอะไร อยากให้คุณหนึ่งทำอะไร ก็เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะมา Q&A ตรงนี้นะอยากถามเรื่องอะไรถามได้ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คุณหนึ่งก็พยายามจะตอบให้ครบเลยนะครับ อันไหนที่เด่นๆ เดี๋ยวคุณหนึ่งอาจจะทำเป็น แนวคอนเทนต์เลยว่าที่ทุกคนอยากรู้นะครับ ว่ามีคำถามหนึ่งนะที่อยากถามคุณหนึ่งว่าทำไมคุณหนึ่งถึงทำช่อง YouTube เนี่ยคำถามนี้ถามเยอะมากเลยนะครับ โอเคไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตอบ คำถาม Q&A กันนะครับ EP ที่ 2 นะฮะ EP ที่ 2 นี้นะครับ ก็ คำถามแรกนะฮะ โอ้โห บอกว่า ครูรู้จัก ไอดอลเกาหลีวงอะไรบ้าง และชอบวงไหนบ้างเป็นพิเศษ คุณหนึ่งนะ คุณหนึ่งนะครับ เกาหลีบอกตรงๆนะคุณหนึ่งไม่รู้เลย ถ้าชอบตรงรุ่นนู้นอะ รุ่นอะไรอะ F4 หรือเปล่าที่แสดงหนังด้วยร้องเพลงด้วยอะนะครับ เดี๋ยวเราหาคลิปมาแต่ถ้ามีจะขึ้นตรงนี้นะครับ รุ่น F4 ตอนนี้ไม่รู้เลยเกาหลีนะฮะไม่รู้เลยนะครับ โอเคนะคุณหนึ่งไม่รู้จริงๆเกาหลี นะรู้แต่ชอบศิลปิน คนไทยมากกว่านะครับต่างประเทศนี่ครูหนึ่งไม่รู้เลยนะครับ คำถามที่2นะครับ อยากให้ครูพาพี่อรณีที่เป็นแชมป์สีฟ้ามาแจกวาร์ปหน่อย แจกวาร์ปใช่ไหมครับเดี๋ยวครูหนึ่งหาได้จะให้ลงตรงนี้เลยนี่ นะครับถ้าไม่มีไม่รู้นะแต่ครูหนึ่งเป็นเพื่อน Facebook ของพี่อรณีอยู่นะครับ นะตัวนี้เต้นเก่งมากเสื้อสีดำนะครับ ครูหนึ่งก็เดี๋ยวหาได้เอาลงตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งไปค้นก่อน เพราะว่าเป็นเพื่อน Facebook กันอยู่นะครับ คำถามที่3โอ้โหคำถามนี้ถาม2รอบแล้วนะ ครูมีแฟนหรือยังอยากรู้ <laughs> มีแล้วครับผมนะ มีแล้วครับ คำถามที่4เลยคำถามที่4นะครับ Q&A ครูว่า แม็กเสื้อฟ้ามีแฟนหรือเปล่า มีแฟนหรือเปล่าเหรอให้ครูคิดใช่ไหมครับ น่าจะมีนะ หรือว่ายังไง ต้องให้เจ้าตัวตอบอ่ะเดี๋ยว ช่วงนี้นะบอกตรงๆนะครับครูหนึ่งไม่ได้ไป ถ่ายกับนักเรียนเลยนะฮะช่วงนี้สอบนะฮะและงานของนักเรียนก็เยอะมากๆของครูหนึ่งก็เยอะมากครูหนึ่งก็หาเวลา มาทำนะครับเพื่ออยากคุยกับทุกคนนะครับ คำถามต่อไปครับคำถามต่อไป อยากให้พี่แม็กเต้นเพลงเต่างอย แม็กเสื้อฟ้านะ เต่างอย ก็อย่างที่บอกนะไม่ค่อยมีเวลานะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยว วันสุดท้ายอ่ะวันอะไรนะกินเลี้ยงวันประชิมเดี๋ยวจะ บอกให้พี่เขาไม่แน่นะตัวเอง แม็กอ่ะอาจจะลงเพลงใครคิดถึงนะไปดู TikTok ของแม็กได้เลยเดี๋ยวครูหนึ่งขึ้นให้ดู ตรงนี้นะครับ ก็ไปติดตามแล้วก็ไปดูคลิปนะใครที่คิดถึงเสื้อฟ้าเสื้อฟ้านะครับ ต่อไปนะครับ อยากให้ครูย้ายโรงเรียนมาอยู่โรงเรียน บ้านเทิดไทยประถมอะค่ะ อยากให้ครูไปอยู่ตรงนู้นนะ อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวรอ น่าจะเป็นรอ หนูแหละนะครับขึ้นมามัธยมดีกว่านะครับ อยู่มัธยมนี่แหละเนาะ นะครับเดี๋ยวก็ไปมาเราเจอกันอยู่นะครับ คำถามต่อไปนะครับ อยากให้ถ่ายนักเรียนม.ปลาย ถ่ายนักเรียนม.ปลายเหรอ โอ้โหครูหนึ่งคลิปถ้าเป็นไปได้นะดูคลิป YouTube ของครูหนึ่งเลยฮะมีหมดเลย นะครับมีเยอะมากเป็นกิจกรรมของโรงเรียนด้วยซ้ำ นะก็ เขาเรียกว่าอะไรไปดูได้นะครับ คำถามต่อไปนะครับ อยาก ให้เอาเสื้อสีขาวมานั่งคุย หน่อยค่ะเปิดวาร์ปด้วย นะครู เสื้อขาว ที่เต้นกับแม็กหรือว่าเสื้อขาวที่เต้นแชมป์ กับพี่อรณีหรือเปล่ามาดูนะ เพราะว่าเราไม่ได้วง ไว้ว่าสีขาวเพราะสีขาว เด่นๆมีที่2คนเนาะนะครับมี2คนนะครับ เดี๋ยวพยายามจะหา วาร์ปให้นะครับ เปิดวาร์ปเสื้อขาวตัวเล็กที่เต้นกับพี่แม็กหน่อยค่ะ ตัวนี้แหละนะฮะคนนี้แหละยังไม่ได้คุยกันเลยนะถ่ายลง TikTok ก็ไม่ได้ นะครับโดนอะไรโดนแบนอะไรเขาเรียกว่าเป็นคลิปแบบว่ายังไงอ่ะเด็กหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ยอมให้มาให้ออกเลยนะครับ TikTok นะครับแต่ถ้าอยากดูคลิปเต็มดูช่อง YouTube คนหนึ่งได้แหละนะครับ คำถามต่อไปนะครับ น้องเสื้อฟ้าอยู่จังหวัดอะไรครับนี่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ชื่อแม็กนะครับ ติดตามได้ ครูครับครูจะทำ Q&A EP ที่3หรือเปล่า ทำครับถ้ามีท่านผู้ชมอยากถามเนี่ยครูหนึ่งทำไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อยากถามอะไรอยากให้ครูหนึ่งทำอะไรอยากคิดคอนเทนต์ให้ครูหนึ่งก็ได้นะ และพิมพ์ในตรงนี้เลยแล้วก็ครูหนึ่งก็จะ ลองทำนะครับทำให้ดู ครูหนึ่งก็อยากตอนนี้ครูหนึ่งทำนะแนวเที่ยวแนวกิจกรรมของโรงเรียนแนวสนุกสนาน แนวกินเนี่ยส่วนนี้ถ้าไม่มีเลยนะครูหนึ่งอยากกินแบบ อะไรนะ กินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินแล้วก็ reaction การกินอ่ะ อยากทำมากแต่ยังไม่กล้าเลย นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อาหารที่แพงที่สุดที่ครูเคยกินคืออะไรครับ แพงที่สุดเหรอ แทบจะไม่มีเลยอะ อาหารเหรอคุณหนึ่งนี่ประหยัดเหมือนกันนะ กินอะไรมันต้องคุ้มที่สุด แพงที่สุด น่าจะ MK หรือเปล่า นะฮะ MK เพราะเคยไปเลี้ยงสาวนะครับ ไปเลี้ยงสาว และเสร็จแล้วเมื่อก่อนคนหนึ่งเป็นนักศึกษานะครับก็ เก็บตังค์กว่าได้นะ กว่าได้นะ เสียไปมา 2,000 กว่าบาทคนหนึ่งมี 2,000 กว่าบาทนิดหนึ่งเหลือตังค์กลับบ้านสัก50 บาท โอ้โห เป็นนักศึกษาไม่มีตังค์นะครับ ก็ อยากสปอร์ตเลี้ยงสาว ผลท้ายเป็นไงล่ะ ไม่มีตังค์กลับบ้านเลยนะฮะคำถามต่อไปนะฮะคำถามต่อไปก็คือ อะไรเนี่ย Q&A เสื้อเขียวเสื้อขาวหน่อยครับ ได้ครับคุณหนึ่งพยายามจะรับปากนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยคุณหนึ่งก็จะพามานั่งคุยรู้จักกันอย่างเงี้ยเพราะทุกคนอยากเห็นตัวจริงตัวเป็นๆเนาะนะครับบางครั้งเห็นเต้นแล้วโอ้ยดู น่ารักดูเท่ดูสวยก็อยากเห็นตัวจริงบ้างแหละนะครับแต่ก็คนหนึ่งก็ต้องถามให้เกียรตินักเรียนก่อนว่าขอถามได้ไหมนะบางคน บอกตรงๆนะบางคนอายมากๆเลย ไม่กล้าตอบไม่กล้าถามหรืออาจจะเกรงใจคนหนึ่งไม่รู้อะนะครับ ก็เลย ไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับครูอยู่โรงเรียนกี่ปีแล้วครับ10 ปีแล้วฮะอยู่โรงเรียนบ้านเทิดไทยจังหวัดเชียงรายตรงนี้นะครับ10 ปีนะครับ ครูไปพาเสื้อขาวตัวเล็กมาคุยและเปิดวาร์ปด้วย เดี๋ยว มีโอกาสอย่างที่บอก พามาแน่นอนนะครับ อยากให้พี่แม็กไปจีบสาวให้ดู แม็กเนี่ยเสน่ห์แรงจีบเก่งอยู่แล้วนะฮะ อยากให้เป็นคุยเหรอ เราไปดู TikTok ครับ แกนี่ ในเชิงแบบผู้ชายเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ นะมีเสน่ห์ในตัวนะฮะเราไปดูครับนะ TikTok ของแม็กนะ ขึ้นให้ดูครับ นะ ต่อไปคิดถึงพี่เสื้อม่วงจัง เสื้อม่วง ที่เต้นแชมป์เป็นแชมป์ใช่ไหมครับ นะหรือว่ายังไงนะคอมเมนต์มาได้ นะครับ Q&A ครูหล่อไหมครับ หล่อไหม สำหรับ คนหนึ่งก็ต้องว่าตัวเอง ต้องหล่อเนาะ <laughs> หล่อไม่หล่อเดี๋ยวคอมเมนต์ตรงนี้คนหนึ่งไม่ว่านะไม่หล่อคือไม่หล่อหล่อคือหล่อคอมเมนต์คลิปคนหนึ่งได้เลยนะฮะ เสื้อฟ้าอายุเท่าไหร่ครับ ก็16 ปีเข้า17 ปีที่พูดง่ายๆปีนี้17นะครับแม็กนะ ครูอายุเท่าไหร่ละคะนี่แหละคำถามมาอีก EP ที่2นะฮะ คุณครูนะไม่เสียเวลาเลยตอบตรงๆไปเลย ปีนี้38แล้วนะครับ แก่แล้วใช่ไหมครับ <laughs> เป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกันนะ ครูมีลูกหรือยังคะ มีแล้วครับ1คนนะชื่อว่าน้องเชอแตมนะครับนี่ น่ารักครับลูกสาวครับ3 ปีแล้วนะฮะ FC เสื้อฟ้านี่พี่แม็กเนาะอายุเท่าไหร่คะบอกไปแล้วนะฮะ38นะครับ คำถามนี้น่าจะเป็นคำถาม ที่ทุกคนถามคนหนึ่งมา เยอะมากและผมชอบคำถามนี้มากเลยนะ คุณสิบปนนท์นะฮะ เจ๊ยทองนะครับ บอกว่า ชื่นชมโรงเรียนนี้มากๆนะครับมีกิจกรรมสร้างสรรค์สร้างความสามัคคีตลอด ไม่เคยเห็นโรงเรียนประมาณนี้ในปัจจุบัน เห็นก็น้อยมากๆสู้ๆครับครู Q&A นี่ ทำไมครูคิดทำ YouTube และแนวไหนครับ สำหรับช่องนี้คอนเทนต์ผมได้ดูหลายคลิปยังหาจุดไม่ได้ ครับว่าช่องนี้ประมาณไหน ช่วยตอบหน่อยครับ ที่จริงเนี่ย เราถามได้นะทำไมคิดจะทำช่อง YouTube นะครับคุณหนึ่งคิดว่า คุณหนึ่งชอบมานานแล้วนะครับคุณหนึ่งมีทั้งหมด2ช่องนะครับช่องแรกเนี่ยคือช่องทำพร้อมกับบี้เดอะสกานะบอกตรงๆเลยแต่คนและคุณหนึ่งก็หยุดตรงนั้นเลยหยุดทำได้ประมาณสักปี2ปีนั่นแหละนะครับทำบ้างลงบ้างแต่คือเปิดในช่วงนั้นนะครับ แต่ก็อยากมีคลิปอยากถ่ายไว้นะเพื่อเป็นความทรงจำเพราะว่าวิดีโอที่ครูคนหนึ่งได้ถ่ายทุกครั้งเนี่ย ตับแรกนี่คือความทรงจำก่อนนะครับคอนเทนต์ยังไม่มีเลยอยากถ่ายกิจกรรมหลายๆอย่างถ่ายตัวเองถ่ายทุกๆคนถ่ายลูกศิษย์ ถ่ายเวลาเราไปเที่ยวไหน ผมอยากถ่ายคอนเทนต์บอกอย่างที่บอกแหละอย่างที่ถามว่าเมื่อกี้หาจุดไม่เจอไม่ได้เลยช่องนี้นะ ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะฮะ คอนเทนต์คุณหนึ่งเนี่ยที่ตามชื่อช่องเลยนะฮะคุณหนึ่งปาแอ่ว ปา ม่วนปากิน คือปาแอ่วคือพาเที่ยวทุกที่เลยครับ นะพาม่วนคือพาสนุกสนานเหมือนคลิปที่คุณหนึ่งถ่ายเห็นอะไรสนุกสนานก็ถ่ายมาให้ดูนะครับแล้วก็พาสนุกสนานบ้างนะครับติดอย่างเดียวที่เป็นครูบางอย่างเนี่ยก็ต้องพูดจาให้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีของสังคมเนาะนะครับบางครั้งถ้าพูดผิดนิดๆหน่อยๆก็ มันก็อาจจะไม่ดีนะครับก็คอนเทนต์มันเลยแบบว่าดูแบบวิชาการหน่อยนะแต่คนหนึ่งพยายามจะสนุกสนุกมากๆที่สุดแหละนะครับ ก็ พาสนุกนะครับนะแล้วก็ อันหนึ่งนะครับบอกว่า พากินนะพากินคือพากิน คนหนึ่งอยากกินไปเที่ยวไหนก็กินไปร้านคาเฟ่ไปอะไรต่างๆร้านอาหารต่างๆก็จะถ่าย บรรยากาศให้ มาสนุกสนานอย่างนี้แหละนะครับ นะ แนวไหนนะตอนนี้คุณหนึ่งเริ่มจะมีคอนเทนต์ตัวเองละนะครับก็ลองทำดูตอนนี้เราหาไม่เจอแต่คุณหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะทำ คือพูดในเรื่องทำช่อง YouTube เพื่ออะไรเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะครับคุณหนึ่งจะทำตั้งใจให้สำหรับคนที่อยากทำ YouTube จริงๆอ่ะ คุณหนึ่งมีประสบการณ์มาหลายปีมาแล้วนะครับแต่ในช่องนี้เปิดได้ปีกว่าคุณหนึ่งรู้จุดแล้วว่าทุกคนเนี่ยใครอยากทำช่อง YouTube แล้วมีรายได้ยังไงบ้าง และคุณหนึ่งมีรายได้จริงหรือเปล่าและคุณหนึ่งได้เงินเดือน เดือนของ YouTube เท่าไหร่ เดี๋ยวจะบอกในคลิปนั้นนะครับ นะสำหรับ คลิปนี้ Q&A ตอบคำถามก่อน เดี๋ยวเราเจอกัน โอเคนะครับ คุณหนึ่งก็ตอบคำถามไป หมดแล้วนะกับ รูปภาพที่คุณหนึ่งลงให้ท่านผู้ชมได้ถามกันนะครับ Q&A EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 3 เดี๋ยวต่อไปคุณหนึ่งก็โพสต์วันไหนเนี่ย ใครอยากรู้อะไร พิมพ์มาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์ข้างล่างรอไว้เลย EP ที่ 2 พยายามจะตอบทุกคนนะครับ ที่ตอบได้นะคุณหนึ่งถามว่าคัดข้อความไหม พยายามจะไม่คัดนะฮะแต่ถ้ามันที่อ่านไม่ได้จริงก็พูดแบบ เป็นกลางๆมากกว่านะครับ โอเคสำหรับ Q&A EP ที่ 2 นี้นะครับ ก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็รอ EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube ครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับ ก็ อยากให้ครูหนึ่งทำอะไร อยากให้ครูหนึ่ง ทำแบบแนวไหนก็บอกได้นะครับ แล้วเราเจอกัน EP ต่อไป แล้วก็ขอบคุณด้วยจากใจจริงๆ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะในช่องครูหนึ่งตรงนี้นะครับครูหนึ่งดีใจมากๆนะครับ ตอนนี้ติดต่อของคุณหนึ่งได้หลายช่องทางเลยนะครับ ทั้ง TikTok YouTube IG Page นะครับ และ Twitter นะคุณหนึ่งเล่น 5 อย่างเลยนะ Facebook ส่วนตัวเราไม่รวมตรงนี้นะครับ 5 อย่างเป็นของสาธารณะเลย ใครอยากติดตามคุณหนึ่งก็ไปติดตามได้นะ ขอบคุณด้วยจากใจจริงๆนะครับ แล้วกันเจอกัน EP ต่อหน้า EP ต่อไปนะครับ เริ่มพูดผิดพูดถูกละนะครับ เจอกัน EP ต่อไปนะครับ Q&A นะครับ จะทำอะไร คุณหนึ่งก็จะตอบให้กับท่านชมได้ชมกัน แล้วก็ถ่ายวีดีโอให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอ EP ต่อไปครับ